ตัวแทนของภาคประชาชนชี้แจงหลักการและเหตุผลต่อที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพ กับผม นายไพศาลบางชวด ร่วมกับประชาชนกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน คน ซึ่งเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งร่วมกันเข้าชื่อเสนอร่างพระราชบัญญัติวิชาชีพการสาธารณสุขพศ โดยกฎหมายฉบับนี้มีเหตุผลและความจำเป็นในการตรากฎหมายดังต่อไปนี้ เหตุผลและความจำเป็นในการตรากฎหมาย หนึ่ง เพื่อพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานในการปฏิบัติงานของของบุคคลด้านสาธารณสุข สอง ให้มีมาตรฐาน และควบคุม มาตรฐานการประกอบวิชาชีพ สาม จัดตั้งสภาการสาธารณสุขชุมชนขึ้นเพื่อส่งเสริมการประกอบวิชาชีพการสาธารณสุขชุมชน สี่ ควบคุมไม่ให้มีการแสวงหาประโยชน์ ใดโดยมิชอบจากบุคคลซึ่งไม่เป็นไม่ใช่เป็นผู้ประกอบการวิชาชีพ กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ การการที่ ได้เสนอกฎหมาย พรบได้เสนอ ไปบอกวิชาชีพสาธารณสุขนั้น หลักการก็หนึ่งมีความสอดคล้องและเป็นไปตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ หมวดสาม ส่วนที่เก้า มาตรา ห้าสิบเอ็ด บัญญัติรับรองสิทธิในการได้รับบริการสาธารณสุขและสวัสดิการจากรัฐของประชาชนเป็นผู้เป็นบุคคลทั่วไปและประชาชนเป็น บุคคลผู้ยากไร้ เสมอกันอย่างเหมาะสมและได้มาตรฐานซึ่งต้องเป็นไปอย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพรวมทั้งมีสิทธิได้รับการป้องกันและขจัดโรคติดต่ออันตรายจากรัฐอย่างเหมาะสม โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายและทันต่อเหตุการณ์ ตลอดจนผู้ยากไร้มีสิทธิ์ได้รับการรักษาพยาบาลจากสถานพยาบาลสาธารณสุขของรัฐโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย สอง เพื่อให้สิทธิดังกล่าวของประชาชนได้รับการคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่ได้บัญญัติไว้ในในหมวด ห้า แนวนโยบายแนวนโยบายแห่งรัฐ ส่วนที่สี่ มาตรา แปดสิบ วงเล็บสอง โดยกำหนดให้รัฐต้องส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาระบบสุขภาพ ที่เน้นการสร้างเสริมสุขภาพ อันนำไปสู่สุขภาวะที่ยั่งยืนของประชาชนรวมทั้งจัดส่งเสริมให้ประชาชนได้รับบริการสาธารณสุขที่มีมาตรฐานอย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพและส่งเสริมให้เอกชนและชุมชนมีส่วนร่วม ในการพัฒนา สุขภาพและการจัดบริการสาธารณสุขโดยผู้มีหน้าที่ได้รับบริการดังกล่าวซึ่งได้ปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานวิชาชีพและ จริยธรรมย่อมได้รับความคุ้มครองตามกฎหมาย ซึ่งในปัจจุบัน ปฏิบัติหน้าที่ในการให้บริการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคยังไม่มีมาตรฐานวิชาชีพ และจริยและจริยธรรมแห่งวิชาชีพรวมถึงมาตรฐาน ของงานส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคซึ่งต้องเป็นที่ยอมรับของสังคม และสาธารณชนโดยให้มีการตามกฎหมายรับรองเป็นการเฉพาะในขณะที่บริการและสถานการณ์แวดล้อมเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงไม่ว่าจะเป็นการไปรูประบบราชการ การไปรูประบบสุขภาพและการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมถึงภาวะโลกร้อนและการเกิดโรคที่มีความรุนแรงโรคอุบัติใหม่โรคอุบัติซ้ำเช่นปัญหาเกิดภัยพิบัติจากน้ำท่วมปัญหาไข้หวัดใหญ่ สายพันธุ์ใหม่ สองพันเก้า เป็นต้น นอกจากนี้ยังรวมถึงการดิ้นรนของประชาชนเพื่อซื้อสุขภาพที่ดีขณะที่สังคมและเศรษฐกิจเป็นลักษณะที่ไม่พอเพียงสิ่งเหล่านี้ล้วนส่งผลกระทบต่อความ มั่นคงทางสุขภาพทั้งสิ้น และส่งผลต่อนโยบายของรัฐในระดับประเทศที่ต้องหยุดชะลอลงทำให้ไม่สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ทันต่อเหตุการณ์และก่อให้เกิดความเสียหายต่อเศรษฐกิจโดยรวม อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เท่ากัน ซึ่งสถานีสถานีใหม่ถือเป็นนกลไกการจัดบริการให้ในพื้นที่ที่มีความใกล้ชิดกับชุมชนท้องถิ่นและประชาชนอย่างมากที่สุดจึงจำเป็นต้องมีผู้ประกอบการวิชาชีพที่มีทักษะองค์ความรู้เฉพาะที่สามารถจะป้องกัน ป้องปรามและแก้ไขสถานการณ์ได้ทันท่วงทีอย่างมีมาตรฐานวิชาชีพและจริยธรรมแห่งวิชาชีพกล่าวโดยสรุปประเทศไทย จำต้องเร่งพัฒนาบุคคลสาธารณสุขและหมออนามัยเหล่านี้ให้มีมาตรฐานวิชาชีพและจริยธรรมแห่งวิชาชีพพร้อมทั้งพัฒนามาตรฐาน ของงานส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรค ด้วยนะครับ ในการนี้ สมาคมวิชาชีพสาธารณสุขพร้อมด้วย องค์กรต่างๆและประชาชน ขอ ขอเสียงสนับสนุนจาก สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ช่วยสนับสนุน วิชาชีพสาธารณสุขให้เกิดด้วยเพื่อผลประโยชน์กับประชาชนและผลประโยชน์กับ